อ้าวว่าไงโต๊ะมาทำอะไรเนี่ย
ลุงว่าพระประเทืองทรัพย์เนื้อนวะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบอ่ะขอปิดได้ไหมลุง
พูดตรงๆเลยนะเรื่องราคาอย่าพูดถึงเลยดีกว่าถ้าให้ฟรีก็ให้ได้แต่คือพระเขาเลือกคนคือตั้งแต่วันที่ลุงได้มาเขาบอกว่าเลขเนี้ยมันตรงกับลุงที่ว่าลุงมีเกณฑ์การเดินทางตลอด
จริงเปล่า
จริงและลุงก็เดินทางตลอดจริงๆใช่เป็นเลขเจ็ดมันตรงกับลุงมากเคยบอกไว้ว่าพระจะเลือกคนมันอยู่ที่ใจ
เหรอ ครับ
ถ้าให้ฟรีลุงก็ให้ได้แต่พูดตรงนะ ขอลุงเก็บสักนิดนึงลุงก็เพิ่งจะรู้จักหลวงพ่อพัฒน์ไม่นานแต่มีพุทธคุณมีเมตตานั่นคือทำให้ลุงแบบเริ่มศึกษาทีละน้อยทีละน้อยโตก็เคยให้รูปหลวงพ่อพัฒน์ลุงก็เก็บไว้ตอนเนี้ยเอาขึ้นไว้คู่กับหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่าแล้วก็เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นั่นคือลุงเก็บไว้ตลอดตอนนี้ลุงก็เริ่มเก็บไปทีเล็กทีน้อยละหรือส่วนจริงๆนะลุงไม่ขอขายดีกว่าขอให้ดีกว่าขอ
ใช่ ครับ ขอบคุณครับลุงขอนะครับขอให้
ครับ ตอนนี้ขอเก็บไว้เชยชมก่อนนะครับแต่ถ้าสุดๆจริงแล้วลุงก็ให้ไม่ขอขายดีกว่านะครับ
ครับ
เพราะถือว่าพระเลือกคนนะครับอยู่ที่ใจ
สรุปไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยแต่ให้
ให้ไหม
ถ้าถึงเวลาเก็บไว้ก่อนถ้าถึงเวลานั้นให้จริงๆนะครับขอบคุณมากครับโต๊ด
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับลุงครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ตื้อมาหลายรอบมากแล้วแต่ลุงใจแข็งมาก
นานมาก พูดตรงๆเลยนะลุงไม่ได้ร้อนเงินให้ด้วยใจ อยากเก็บไว้แบบชื่นชมบารมีท่าน